ซึ่งว่าตัวนี้จะเป็นพอร์ตใหม่เนาะเออเนาะพอร์ตสร้างอาชีพเนาะซึ่งว่าใครที่หลายๆคนอยากจะเก็บน้ำเนาะพอร์ตตัวนี้เนาะนำไปเติมเงินเข้าไป1,000เหรียญเนาะทุกคนเนาะอาจเติมไปวันที่สี่แล้วแหละเนาะแต่ว่าเมื่อวันที่ห้าเนาะบทันเนาะโบทันได้เทือนเนาะการยังบริมีสเตตเมนต์การเทดอนอย่างเนาะอาจยังบริมีเนาะกับกำลังสี่มาเทรดนี่แหละเนาะทุกคนเนาะพอร์ตอันนี้เนาะเขาจะถอนอาท้ายเดือนนี้เนาะ เึื่อว่าตั้งเป้ากำไรขี้ไล่เนาะห้าพันถึงหมื่นหนึ่งเนาะอ่ะประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ้วก็ถอนเนาะถอนทุกๆท้ายเดือนเนาะเดือนต่อไปเ้าก็จงไว้พ um uh, an uh, ันหนึ <S S ่งคือเก้าเนาะอ่าจงต้นทุนนี้ไว้เนาะ้วก็เขาก็จะถอนกำไรออกเนาะถอนเนาะอ่ากำไรออกทุกๆอ่าท้ายเดือนคือกันเนาะเขาเพราะว่าจกเป็นหนึ่งเนาะในอ่าลักการเนาะเล้ว่าภคยที่ว่าอยากจะเทรดเนาะทุกคนเนาะอ่ะเขามาเริ่มกันเนาะทุกคนเนาะ หลักๆเนาะเงินพันเหรียญเนาะถ้าว่าเป็นอย่างต้องมีพันอ่ามีพอร์ตการนตีหนึ่งเนาะถ้าต้องการกําไรหลายเนาะเ้าก็ต้องมีพอร์ตเนาะอ่าทุกครั้งเนาะอ่าเวลาที่มันลอสลบ500น้ำจะหยุดเนาะทุกคนเนาะถ้าหากบริได้ลบ500น้ำจะบริได้หยุดนะลักอ่าการเก็บของน้ำเนาะน้ำกับกำไรประมาณ100เนาะอ่าหรือว่ากำไรอยู่10%ทุกๆหอบเนาะ น้ำเดินสามสิบเจ็ดสิบละกัร้อยร้อยสามสิบเนาะอ่าเรียนทีน้ำเจตนี่เดี๋ยวมโกลกันโกลยังมาอยู่มัโกลก็ได้เนาะอ่ะจะเอาโกลก็ได้เนะเาะออกโกลกเนาะโกลกเนาะมซึก,กวัตลาดทองคำงามอยู่เนาะทุกคนเนาะ <c oughs> เยาจะมาเบิ่งกันเนาะสิเป็นยังได้เนาะคุนเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันได้เา <c oughs> นาะสำรับอินดิเคเตอร์ที่จะใช้ก็คือ MACD เนาะอ่ะเนาะปัจจุบันนี้ก็เป็นตลาดอยู่ในโซนเนาะ โซนที่ว่าแต่ว่าเอเมสดีกำลังตัดดอกำลังตัดลงะตะบ,บุอาการแห้งขาดอยู่นะโอเคนำขาดเนาะสามสิบเนาะอ่าจิกอ่าคอนเซปต์ของเราก็คือัเสียสามไม้ลำายึดเนาะ3สียสี่ไม้นี่แหละเนาะลรวก็จะยึดเนาะเสียสี่ไม้เนาะเสียสี่ไม้อ่เอามาเบิรงกัน อ่าเรามิ่งกันว่าสิบินดูสิลอสเนาะเ <c oughs> พราะว่า MACD เพิ่งกะตัดจะสีตัดลงเนาะแฮงขายยังมีลายอยู่เนาะก็เลยว่าจัดแฮงขายไปเลยเนาะบินออเดอร์แรงนะทุกคนเนาะ <c oughs> ไปี๋ยวต่องนนะทุกคนเนาะ <c oughs> อาการแบบนี้เราหลายคนเนาะหลายคนคิดว่ามันจะขึ้นแล้วเนาะให้เอากดขายอีกคำหนึ่งขายอีกหนึ่งหออเด้อทุกคนเด้อขายอีกหนึ่งหออเนาะเจะมาเบิ่งกันว่าสิเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะจะมาเบิ่งกันว่าส i n ball สิลอสบ b เนาะ เพราะว่าสีนํำไปเนาะโอเคสอยแนละ้วทุกคนเนาะโอเคนะ okay, นะในออเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะน้ำจะเอกตัวไหลน้ำเท็ดน้ำจะมัเอากำไรไปเดินนะทุกคนเนาะ พอความเสี่ยงมันจะได้ต่ำนะโอเคบายเลยไม่นิง,งามหลายเนาะสังเกต m อ c d เนาะตัดเขียวขึ้นแบบนี้นะุ๊สุดยอดเลยทุกคนเนาะมั่นใจแห่งลนะทุกคนเนาะสำหรับในออเดอร์นี้เนาะจัดเลยเนาะงามหลายเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้เนาะ สวยงามไรเง้ยทุกคนเนาะ <c oughs> อ่ะเนาะกาได้กำไรเนาะได้กำไรตามเป้าเนาะทุกคนเนาะสำหรับในออเดอร์นี้เนาะสลายการเฉดของน้ำน้ำจะเน้นเอากำไรไปนะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับวันนี้กาได้กำไรอยู่หนึ่งร้อยกับแปดเหรียญจุดสามสิบหกเนาะทุกคนเนาะในงบหนึ่งพันเหรียญเนาะเพิ่งขอบคุณเนะทุกคนเนาะนอ่ะอัตราการเฉดเนาะการนำไปสามสิบเนาะแล้วก็ไปซาแปดเนาะ เดี๋ยวไปอีกไมนหนึงเนาะเอาแปดนี่ไปเลื่ยนะทุกคน,น,น <c oughs> เนาะแปดจุดสามหกรอวมาเบิ้งกันเนาะ ีกเอกาพีนี่กำลังงามเลยโอเคขอบายเลยไอ้เนาะบายเนาะบายเลยเอกาพีนี่จักนี่ขึ้นมาในนี้หนึ่งแทงเทียนเราทุกคนจัดมาเลยเนาะอ้าวโอ้ยบมเป็นเอกาพีสัมโปรสัมเนาะทุกคนเนาะลืมเบิ่งอ่ะบมเป็นยังเนาะแต่ว่านำเบิ่งกกลับเนาะบมได้เบิ่งราคาเนาะแต่ว่าจักนี่ขึ้นมานี่ได้อีกหนึ่งแทงเทียนเนาะสำหรับโปรเนาะทุกคนเนาะ จัดไปจัดไปทุกคนรุนนำกันเด้อเอาเนาะรุนนำกันเบิงว่าซิวินหรือวาซิลอสเนาะเห็นมามันจากนี้ขึ้นมานี่ได้อีกหน,นึ่งั้เคียร์นะทุกคนเนาะลักลักเนาะวิธีการเบิงกราบเบิงยางการอยู่ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ โอเคหยุดเนาะทุกคนเนาะหยุดไนดะ้ออกอยู่สี่ไม้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าน้ำกะได้เบึงส่องตลาดงามแล้วแหละเนาะทุกคนเนะาะอาขายสองเนาะเซลสองบายสองเนาะทุกคนเนาะกัในใร้อยกับสิบหกเหรียญเนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้เป็นพอร์ตเนาะทุกคนเนาะอ่ามือนี้เนาะสำหรับมือนี้แมน ep หนึ่งเนาะทุกคนเนาะใครที่อยากเก็บพอร์ตแบบนี้หรือว่าอยากจะเทรดน้ำบอ่อหรือว่ามีคนอยากจะเทรดเก็บพอร์ตนำกับนำอยู่บอนะ่อเนาะคอมเมนต์กันอยู่กองคิปเด้ทุกคนเนดะ้อ นำสิบเอามาเบิงมาหลายบ่อเนาะหลายบ่อจะเก็บนํากันทุกๆมือบ่อจะให้เก็บจังไดเนาะเดี๋ยวสิให้นําพาเก็บบ่อหรือว่าสิให้นําพาเก็บมือแรก2มือแล้วมือที่สมมือที่สสิเก็บเองบ่อเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะสาหรับทุกๆกันลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะให้นักลงทุนศึกษาเนาะแล้วก็พอที่นํามาเหตุนี้เป็นพอทเงินเย็นเนาะกาได้กาเสียก็มันเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เทรดแบบมีหลักการเนาะใส่อินดิเกเตอร์ใส่อย่างเนาะทุกคนเนาะสําหรับ กูใดที่ว่าอยากจะศึกษาเห็นหู้เนาะนามินดีให้คำปรึกษาเลาทุกคนเนาะส่วนไพ่อ่าพอตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราจะถอนน้ากันเนาะเราจะผาถอนในเป็นทุกๆท้ายเดือนเนาะทุกทุกท้ายเดือนห้าพันหกพันบ่ถอนน้ากันเนาะถอนขายเป็นเหรียงเบิ้งจะเป็นยังไงแล้วทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้มากันไวเท่านี้เนาะจากสถิติหลังบ้านเนาะ40%ที่เบิ้งแล้วก็ติดตามขอบใจทุกคนเนาะแล้วก็ อีก60%เเนาะที่เบิ่งไ่ายังมาติดตามฝากติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้นำเนาะเพื่อฮหดเนื้อหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะเข้ามาเลยเลยเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ว่ากันไว้เท่านี้เนาะ